เคยมีคำถามใช่ไหมคะว่าการที่เราจะซื้อทองสักหนึ่งเส้นหรือว่าทองคำสักหนึ่งแท่งเนี่ยเราต้องใช้งบเยอะมากๆหรือว่าเยอะแค่ไหนค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะขวัญจะพามาหาคำตอบค่ะกับการทำ challenge มีงบ 3,000 ถึง 5,000 ซื้อทองอะไรได้บ้างค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับผู้รู้กันแล้วนะคะพี่อินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สุภาพนิดนึงเสียงเหมือนมาก มีใครได้ฟังรายการนั้นบ้าง
<laughs> อาจารย์อะไรสักอาจารย์หนึ่งนี่แหละ
สักอย่างนี้แหละคลายมากเลยเธอปลอมตัวไปหรือเปล่า อ่ะกลับเข้าเรื่องของเราดีกว่าพี่อินขามีคุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาเยอะมากค่ะว่าถ้ามีงบ
<laughs>
3,000 ถึง 5,000 เนี่ยเราสามารถซื้อทองได้ไหมแล้วถ้าซื้ออะไรได้บ้าง
ถ้าเป็น5,000เนี่ยจะซื้อตั้งแต่ครึ่งสลึงลงมาครับ
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าเป็น
ค่ะ
3,000เนี่ยจะซื้อตั้งแต่1กรัมลงมา
อ๋อก็คือจะมีน้ำหนักในการแบ่ง
ใช่
อ่าฮะทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าบางท่านบอกว่าอยากได้ทองรูปพรรณ
อือหือ
เอาไปสวมใส่เอาไปให้เป็นของขวัญของฝากพี่อิน
อ่า
ยกตัวอย่างให้ดูหน่อยค่ะ
ก็จะมีสร้อยข้อมือ
อย่างเช่นอย่างนี้
ใช่เป็นสร้อยข้อมือทั้งสร้อยข้อมือเด็กแล้วก็สร้อยข้อมือของผู้ใหญ่
ค่ะ อันนี้ต้องขออนุญาตเป็นคลิปอวดของนะคะ <laughs> เป็นคลิปโชว์ของนะคะ
อ่า
พี่อินคะนอกจากที่จะซื้อด้วยงบประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทแล้วขออนุญาตถ้าราคาต่อเส้น
อือหือ
เจาะลงมาอีกน่าจะประมาณเท่าไหร่ราคาณปัจจุบัน
ประมาณ 4,300นะครับ
ประมาณ 4,300 แค่นั้นเอง
ใช่4,300 เนี่ยณราคาสองเอ้ย32,000
อ๋อ อ่ะ
เนื้อทองอยู่ที่32,000
ราคาทองคำบาทละ 32,000 บาท
ใช่
คุณสามารถซื้อเส้นนี้ราคา 4,000 กว่าบาท
ใช่
เท่านั้นเองนะคะให้ซื้อง่ายขึ้นเนาะโอเคซื้อที่ร้านเรา
อ่าโอเค ได้ครับ
<laughs> อ่ะโอเคนอกจากสร้อยข้อมือแล้วค่ะมีอะไรซื้อได้อีกบ้าง
<laughs> ก็จะเป็นจี้ครับเผื่อคนที่เป็นมีคนที่เป็นสร้อยคออยู่แล้วหรือมีสร้อยข้อมืออยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ใส่จี้ใช่ครับ
อ๋อนี่ ก็ไปใส่ได้ ขออนุญาตนะคะคือจริงๆจี้เรามีเยอะกว่านี้แต่อันนี้ขวัญหยิบมาโชว์แค่บางส่วนนะคะเดี๋ยวให้กล้องดูนิดนึง
อ่าฮะ ใช่
ก็จะเห็นว่าถ้าอย่างตัวนี้ค่ะคุณอินขาราคาประมาณเท่าไหร่
ตัวเนี้ยครึ่งสลึงก็อยู่ที่43,000เหมือนกัน 4,300 4,300โทษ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 
อ๋อ 4,300 4,300 ไปเยอะเชียร์ตกใจมือสั่นเลยเมื่อกี้
<laughs> เกือบวางแล้ว
<laughs> ราคานี้ซื้อได้
ใช่ครับ
นะคะก็เป็นจี้สร้อยจี้นักษัตรเนาะอันนี้เสริมสิริมงคลนะคะ
อ่าฮะ อือหือ
อันนี้ก็สวยนะ 4,000 กว่าบาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากทราบราคาก็สามารถบอกทางร้านให้กดแบบทักมาในแชท
ใช่
inbox Facebook เราก็ได้เนาะ
ใช
เดี๋ยว่เขากดดูให้ว่าราคามันเน็ตเท่าไหร่นะคะ
อือหือ
หรือว่าจะเป็นอันนี้ เขาเรียกว่าน้ำเต้า
อ่า
พี่อิน นี่ก็สวย
ใช้กับน้ำเต้าปูปลา
ไม่ได้
<laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
รู้หมดเลยยุคไหน อันนี้ก็สวยนะคะอันนี้ให้ผ่านของขวัญชอบช้อปปิ้ง
<laughs>
นอกจากที่จะเป็นเซตของจี้แล้วพี่อินขาแอบเห็นว่า อันนี้คือเราเรียกว่าอะไรอ่ะพี่อิน
ไอเนี้ยเผื่อคนที่แบบตะขอหักตะขอพังไอเนี้ยเป็นแบบอุปกรณ์แบบเราสามารถแบบซื้อตะขอไปเปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อะไร
อะไรแล้วกัน
อะไร
อะไร
เรียกง่ายดีเข้าใจง่าย
อืม พวกนี้จะขายตามน้ำหนักครับ
ค่ะ
ราคาไม่ได้แพงมากขึ้นอยู่กับน้ำหนักของมันว่าน้ำหนักเท่าไหร่
อืม อืม
อืม
แล้วไซส์ของเขามีตั้งแต่น้ำหนักเท่าไหร่บ้างคะพี่อิน
มีตั้งแต่ถ้าเล็กๆเลยน่าจะเป็น
ค่ะ
0.3 ครับ ถึงประมาณ1กรัมกว่าๆ1 กรัมก็ประมาณสัก2,000กว่าบาทอะไรเงี้ย
0.3 ประมาณ อ๋อ
แต่ว่าใส่กับเส้นใหญ่นะครับ 2,000
ถ้า 0.3 ถึงพันไหมคะ
0.3เนี่ยครับ ก็ไม่น่าจะถึงพันนะประมาณ900เต็มที่ประมาณนี้
โอ้ ซื้อได้ซื้อได้
อืมคือเอาไว้
ซื้อได้
0.3เนี่ยเอาไว้สำหรับทองแบบครึ่งสลึง1สลึงอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้
ก็ไปใส่แมทช์กับแบบนั้น่
ใช เผื่อแบบเอ้ยเราทำตะขอหักแล้ว
แต่ขอหัก
จะได้ไม่ต้องซื้อทองเส้นใหม่
ดีเนาะ
เออ
ดีเนาะแก้ปัญหาถูกจุดพังตรงไหนซ่อมตรงนั้นโอ่เคอะขยับมาจากเซตของอะไหล่ค่ะพี่อินขามาดูทางด้านนี้บ้างคือวันนี้เอามาค่อนข้างจะเยอะนิดนึงเนาะ
ใช่ <chuckles> ใช อ่า อ่าฮะ
จะได้เลือกหลากหลายเอาเป็นตัวไหนก่อนดีอะ
เป็นสร้อยคอก่อนก็ได้ครับ
สร้อยคอก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่ะขออนุญาตโชว์นิดนึง
อ่า สร้อยคอเนี่ยส่วนมากจะเป็นลายโป่ง
เป็นลายโป่ง
อ่าใช่ครับ
ค่ะ ก็คือจะมีความใหญ่
อ่า
แต่อาจจะไม่ได้ทนทานมาก
ใช่ จะไม่แนะนำให้ใส่นอนเพราะเผื่อคนดิ้น
ค่ะ อ๋อนอนดิ้น ต้องดิ้นท่าไหนอ่ะคิดดีไม่ได้เลย
มันอาจจะดิ้นบุบได้เลยนะ <chuckles> มีคนดิ้นขาดอยู่
อ๋อโอเคเสียงสูง แล้วถ้าจะเสียงสูงทำไมเนี่ยสวยนะ
อ่า
นะคือแบบเส้นยาวด้วยราคา
ก็อยู่ที่4,300เหมือนกันเพราะว่ามันขายตามน้ำหนักครับ
4,300 อ๋อโอเคค่ะพี่อินค่ะ
อืม
ค่ากำเนิดร้านเราพอเป็นทองรูปพรรณแล้วล่ะค่ะค่ากำเนิดแพงไหมอ่ะ
ไม่ได้แพงมากครับก็อยู่ประมาณ300-400
ค่ะ อ๋อแล้วแต่ลายใช่ไหมคะถ้าลายที่โชว์เมื่อสักครู่นี้อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรนะคะ
อ่าใช่
เป็นห่วง
อ่า โอโม่ไหมครับ
น่าจะใช่พี่อินขา
อ่าใช่ครับ
ลายสวยเลยเดี๋ยวกล้องอินเสิร์ตเพิ่มเติมนะอ่ะมาดู ถัดมา
อ่าเป็น
อันนี้คือเมื่อกี้โดนแซวอยู่ว่าแหวนดาวร้าย
แหวนดอลลาร์
<laughs> ใช่ไหม
<chuckles> ไม่ใช่มันคือพวกแหวนน้ำหนัก1กรัมพวก0.6ส่วนมากอ่ะเขาแบบเอาไปแจกในพวกแบบเวลาที่เขาแบบเป็นพวกสบู่อะไรพวกเนี้ยที่แบบเป็นครีม
ไม่ใช่หรอ เออ ใช่ ใช่ คนที่เขาขายออนไลน์แล้วเขามีลูกทีมใช่ไหมก็แบบว่าเป็นเอาไปอัดฉีดว่างั้นแหละ
อ่า อ่าแหวนดอลลาร์ เออ
ถ้าอย่างนี้ค่ะน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะคะ
ก็มี0.6
ค่ะ
มี0.3แล้วก็มี1กรัมครับ
อืม อืม
อืม
ราคาก็อยู่ที่ประมาณ
ก็มีตั้งแต่ถ้าเป็น1กรัมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ2,400
2,400
0.6ก็ลงมาหน่อยเป็นประมาณ1,600
อู้แม่ทีมให้เราเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า เออให้เยอะนะ
ดีมากเลย
<chuckles>
<laughs> ฉันชอบจังเลยค่ะวันนี้ก็หลากหลายนะคะ
อืม
ก็จะเป็นไซส์ของรูปพรรณในงบประมาณ
อ่า
3,000 ถึง 5,000 บาทที่ซื้อได้ พอมาพูดถึงทองคำแท่งค่ะพี่อิน เราจะมองภาพเป็นทองต้อง1บาท 5 บาท
อืม
10 บาทซึ่งมันก็โอ้โห มันต้องเก็บเงินเยอะมากเลยนะที่จะซื้อได้อะ
อ่า
แล้วงบเราซื้อได้ไหมอะ
จริงๆเดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมใหม่แล้วนะ
นวัตกรรมใหม่
นวัตกรรมใหม่
โอเค เป็นนวัตกรรมใหม
อ่าใช่ครับนวัตกรรมใหม่
่ ก็คือการแบ่งน้ำหนักทองออกมาให้ซื้อง่ายขึ้น
ใช่ครับก็คือมีตั้งแต่ครึ่งสลึง
อืม อ
1 กืรัมก็มีหรือ
ม
0.6 ก็มีครับ
เดี๋ยวเราขออนุญาตดูอันนี้นิดนึงนี่เราแอบหยิบมาพี่อินค่ะ
อ่า ไอ้นั่นน่าจะเป็นครึ่งสลึง
ใช่
อืม
1.01
1.09
เอา 1.09 อ๋อโอเค
โอเค
ตาไม่ดีตาไม่ดีอ๋ออันนี้ประมาณเท่าไหร่อะคะ
อ่า ก็4,300ครับแต่ว่าอาจจะน้อยกว่านั้นหน่อยเพราะว่าไอเนี่ยน่าจะเป็นประมาณ4,100
4,300 4,100เนาะ
อ่าเพราะว่าค่าบล็อกอาจจะน้อยกว่า
อ๋อโอเคอันนี้นี่เขียนว่า1กรัมโอเค
อืม
ก็สวยนะคะจริงๆอะซื้อไปจับรางวัลให้เป็นของขวัญก็ไม่น่าเกลียดเพราะว่าราคาก็สูงอยู่นะ
อืม อืม
เนาะประมาณนี้4,000กว่าบาทนะคะ
อือหือ
ถ้าย่อมๆลงมาก็ครึ่ง
จะเป็น
กรัม
1 กรัมครับ
1กรัมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแอบดูนิดนึง อ่ะอันนี้ ใช่อันนี้1กรัมค่ะ
อือหือ พอมันตีออกมาเป็นแผ่นปุ๊บมันแผ่นใหญ่ขึ้น
ใช่ ใช่ใหญ่มาก <laughs> ดูดีมาก
อืม
เออดูดีมากอ่ะแล้วก็อีกหนึ่ง ดีไซน์ก็จะค่อยไล่ไซส์กันมาเนาะ
อ่าอันนี้จะเป็น 0.6 มันเริ่มตีแผ่ไม่ได้แล้วมันก็จะเล็กลง
0.6 อ่าประมาณกี่บาท
0.6 เนี่ยครับจะอยู่ 1,600
ราคาดีอ่ะ
อ่า
ซื้อแจกพนักงานไหมคะ
ซื้อแจกพนักงาน
พนักงานของขวัญครีเอทีฟอะคะ
<laughs>
แจกซื้อแจกไหมคะ <laughs> ก็เอาเป็นว่างบ 3,000 ถึง 5,000 บาทเนี่ยสามารถซื้อทองได้เยอะเหมือนกัน หลากหลายรูปแบบด้วยเป็นรูปพรรณก็ดีหรือว่าจะเป็นทองคำแท่งก็สามารถเลือกซื้อได้ พี่อินคะฝากอะไรถึงคนที่อาจจะยังลังเลอยู่ว่าจะซื้อในราคานี้เพื่อใส่
อือหือ
หรือซื้อในราคานี้เพื่อเก็บอันไหนน่าจะคุ้มกว่าอืม
ถ้าซื้อเพื่อใช้งานผมแนะนำว่าเป็นพวกแหวนครับ
อืมอย่างนี้
เป็นแหวนครึ่งสลึง
ค่ะ
จะดีมาก เพราะว่าแหวนครึ่งสลึงเนี่ยนิยมใส่กันในน้ำหนักประมาณนี้อยู่แล้ว
อืม อ๋อ
อ่า หรือใครที่มีสร้อยคออยู่แล้วแนะนำเป็นจี้ครับ
ค่ะ โอเค
แต่ถ้าอย่างอื่นถ้าบอกว่าไม่มี
อืม
ซื้อเป็นอย่างนั้นได้อยู่ครับเป็นสร้อยข้อมือหรือสร้อยคอก็ได้
เหมือนเริ่มต้นใหม่
อ่า
ก็สามารถเป็นสร้อยข้อมือหรือว่าสร้อยคอก็ได้
จะเป็นคนข้อมือเล็กนิดนึงนี่
หรือเด็กเนาะ
เป็นเด็กก็ได้
น่ารักให้เป็นของขวัญเด็กก็ได้
รับหลาน
ค่ะ
ใช่ครับ
โอเคส่วนพวกทองคำแท่งก็ให้เป็นของขวัญได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
หรือจะซื้อหยอดแทนการหยอดกระปุกด้วยเงินสดก็ได้เหมือนกันโอเคค่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้หลายท่านน่าจะได้คำตอบไปแล้วเนาะว่างบ
อืม
3,000 ถึง 5,000 บาทเนี่ยซื้ออะไรได้บ้างนะคะที่สำคัญพี่อินค่ะถ้าสมมติว่าคุณผู้ฟังหรือคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีคำถามอยากจะสอบถามหรือว่าเลือกลายเลือกแบบเพิ่มเติมติดต่อทางไหนได้บ้าง
ก็ติดต่อทาง Facebook ได้เลยครับ
ทักเข้ามาหาเราที่ร้านทองอึ้งเฮงหลี T21 นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขึ้นเพจเอาไว้ให้เหมือนเดิม
ราคาทองอัปเดตทุกวันครับดูง่าย
โอเค
<chuckles>
ได้เลยค่ะพี่อินค่ะคลิปนี้ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ แต่เสียงคุ้นจริงๆนะ
<chuckles>
เสียงคุ้นจริงๆจะมีจะโอเล่ป่ะ
อาจารย์อะไรนะอาจารย์วีเหรอ จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่เนาะ
เหมือนเคยฟังในรถ
เออ โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เอาเป็นว่าเป็นเทคนิคในการไปเลือกแล้วกันนะคะสวยงามมากข้างหลังยกมือไหว้เธอแล้วอ่ะพี่อิน
<chuckles>
1,600 จริงๆเราก็เห็นแบบว่าเขาซื้อไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะให้เป็นของขวัญเนาะเอาไปแจกพนักงานแจกลูกทีมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเอาไปจับฉลากนู่นนี่นั่น
เนาะ เออด้านหลังยกมือไหว้แล้วสาธุจะซื้อหวยเหรอจ๊ะหรือยังไงจ๊ะส่วนอันเนี้ยเราว่าก็น่ารักมากเลยนะคือเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดว่าการซื้อแบบสร้อยข้อมืออะในราคาแค่เนี้ยมันซื้อได้
แล้วสร้อยข้อมือเด็กเดี๋ยวนี้เขาทำห่วงมาให้ด้วยเผื่อว่าแบบ
อ้าว เนี่ย
ปรับว่าเด็กขยายโตขึ้นก็จะได้ปรับง่าย
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึง กำลังจะถามว่าทำไมมันต้องมีห่วงสองล็อกด้วยมีล็อกนี้ด้วย
อ่า อืมนั่นแหละครับ
ก็คือ เอาไว้ปรับข้อมือเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อตรงนี้เนาะพี่อิน
อืม
โอเค ก็สมมติว่าเด็ก พี่อิน ตะขอมันอยู่ฝั่งนี้ออกก็แค่ย้ายตะขอ
ย้ายตะขอครับ <chuckles> ก็แค่ย้ายตะขอครับ
พี่ว่าพี่ต้องไปนอน
<laughs>
<laughs> อ่ะไปนอนได้ค่ะ